ฉีดคุมค่าฉีดยังไงให้ได้ทั้งถูกและดี เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันดูครับ ช่วงระยะที่ฉีดคุมค่าทางร้านนะครับ ขอแนะนำให้ฉีดตามนี้ได้เลย หนึ่ง. ยาคุมค่า สอง. ยาเก็บ สาม. ยาเพี้ยไฟ สี่. ยาบำรุง ห้า อย่างสุดท้ายคือยาจับใบ พวกนี้จะมีผลต่อการฉีดคุมค่าของเรามาก ว่าจะได้ผลดีหรือเปล่าครับ ยาคุมค่าก็ได้แก่โคมาโซมบวกโพฮานิลหรือว่าบิวฮาคอบวกโพฮานิลนั่นเอง มีให้เลือกหลากหลาย อย่างที่ สอง ยาเก็บทางร้านขอแนะนำไม่ไซฮาโลฟอบก็เป็นบิทไทริแบกแต่จริงๆ สามารถจับพวกนี้รวมกันได้ในกรณีที่หญ้ารุนแรงครับที่ สาม เป็นเพี้ยไฟทางร้านแนะนำไพมีท็อกแซม เนื่องจากว่ายังได้ผลดีและราคาถูก อย่างที่ สี่ ฮอร์โมนบำรุง เพื่อป้องกัน toxic ที่เกิดจากยาฆ่าหญ้า ตัวนี้ถ้าใส่เข้าไปปุ๊บจะช่วยเรื่องการกระตุ้นการกินปุ๋ย ลดการชะงักของข้าวทำให้ข้าวเติบโตได้ดี แตกกอแตกยอดได้ไวครับ และอย่างสุดท้ายยาจับใบ ตัวนี้นะครับจะช่วยส่งเสริมเสริมฤทธิ์ยาต่างๆ ของเราที่เราใส่เข้าไปทำให้หญ้าตายดี และสามารถแทรกซึมเข้าสู่พืชได้ดีครับ สามารถนำพาพวกยาแมลงต่างๆ ให้ถึงตัวแมลงได้ทำให้มันได้ผลดีมากๆครับกรณีที่มีการระบาดรุนแรงของพวกเชื้อราหรือแบคทีเรียควรใส่เพิ่มเข้าไปได้เลยครับ ไม่ต้องแยกผสมครั้งเดียวฉีดพ่นได้เลย ที่พูดรวมทั้งหมดที่ใส่ไปครั้งเดียวเนี่ยเหมือนจะแพงนะครับแต่ว่าถ้าเราฉีดป้องกันไว้ก่อน และเอาหญ้าให้อยู่แมลงให้อยู่ตั้งแต่ระยะคุมค่า เราจะประหยัดต้นทุนในการผลิตของเรา เพราะว่าถ้าเกิดเป็นโรคเป็นแมลงหรือว่าเอาหญ้าไม่อยู่เนี่ยเราต้องใช้ยาแพงขึ้นทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้นครับป้องกันดีกว่าแก้แน่นอนครับทางร้านขอแนะนำชุดนี้นะครับเพราะเป็นชุดที่จัดให้เกษตรกรในพื้นที่อยู่แล้ว และได้ผลดีครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามชัดเจนการเกษตร เพื่อทราบความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเกษตรขอบคุณมากครับ